นะครับก็สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องชาว YouTube นะผม และเพจ Facebook คุณอายุจากยาวเดียสุนีบายคิงผักกางมุ้งนะ ในคลิปนี้ก็ฝากรับชมรถแทรกเตอร์ครับเดียสุนี ของบริษัทสีพุทธนะครับ หลังคาโค้ง เบอร์ 5นะครับกันนี้ control โดยน้าพงนะครับ น้าพงษ์สายจ๊วดนะครับ วันนี้มากับเบอร์ 5นะปกติกับเบอร์ 4นะ วันนี้มากับเบอร์ 5ครับวันนี้ แม่แปลงนี้นี่ ประมาณ10 ไร่นะครับเกือบจะหมดแล้ว อันนี้หลังคาโค้งครับหลังคาโบราณ รุ่นแรกๆนะครับหลังคาโค้ง วิ่งมาเลยวิ่งมาเลย แหม control โดยน้าพงนะครับสายจ๊วด จากนี้เรื่องกด subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยนะ ก็ชมกันยาวๆครับคลิปนี้ เบอร์ 5ครับเบอร์ 5ปกติกันนี้นะมีครับนะ กลิ้งมานะครับ ลีก่อนครับลีก่อน ต้นแบบนี้ล้มยากนะต้นเล็กแบบนี้ พอรากมันโจดลึกนะ แต่ก็สำหรับระดับปรมาจารย์นี่ไม่ต้อง เอาอะไรมากครับสบายสบาย ไรแต่รถ ลีก่อนครับเราอยู่ไอ้ปุ้นรัตมีนะ โอ้ โอ้ตอน ครับตอน เก็บริมแดนนะเก็บริมแดน เกือบจะหมดแล้วนะไม้นี่เหลือประมาณไม่ถึง2 ไร่นะ เรียบร้อยครับเรียบร้อย นี่ครับสายจวดกับบองเต้นะบง เครื่องร้อนนี่น่าดูมากเป็นลมนี่สุดยอดครับเร็วจัด เนี่ยลม ที่ตะแกรงกวนนะครับตรงนี้ กับ KOMATSU นะครับดีอ่ะตัวนี้ แทรกเตอร์รุ่นคุณปูนะครับ อายุเกือบ100 ปี ฮ่า นะครับโอเคพอชอบคลิปนี้อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับก็เจอกันคลิปหน้าผม สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ โอ้